สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รัก เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องศรัทธาซ่อนธรรม Channel ด้วยนะคะ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกหรือไม่ว่า ความคิดของท่านนั้นดีเลิศ แต่พอลงมือทำกลับพังไม่เป็นท่า คุณผู้ฟังเคยรู้สึกหรือไม่ว่า เกือบจะสำเร็จอยู่แล้ว แต่กลับมีบางสิ่งมาขัดขวางในวินาทีสุดท้าย จนทุกอย่างล้มเหลว สภาวะที่เรามีต้นทุนที่ดี แต่ไปไม่ถึงฝั่งฝัน นี่คือสิ่งที่คนโบราณเรียกว่า บุญมีแต่กรรมบัง หลายท่านอาจคิดว่ากรรมคือสิ่งที่ไม่เห็น เป็นหนี้สินจากชาติปางก่อน ซึ่งนั่นก็เป็นความจริงส่วนหนึ่ง แต่กรรมที่ใกล้ตัวที่สุดและทรงพลังที่สุด ก็คือกรรมในปัจจุบัน ซึ่งหมายถึงการกระทำของเราเอง บุญคือศักยภาพ คือต้นทุนที่ดีที่ดวงดาวประจำวันเกิดมอบให้ท่านมา แต่กรรมบังก็คือจุดบอดที่เป็นผลมาจากดวงดาวดวงเดียวกันนั้น ซึ่งมันจะคอยฉุดรั้งและทำลายความเจริญก้าวหน้าของท่าน โดยที่ท่านอาจไม่รู้ตัว และเราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาแรก ดวงชะตาที่เป็นศูนย์กลางแห่งพลัง นั่นคือผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์สำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น บุญที่ท่านมีติดตัวมาคือพลังแห่งดวงอาทิตย์ ท่านเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ มีบารมีในตัว มีความทะเยอทะยาน และมีความเชื่อมั่นในตนเองสูง ท่านมักจะเป็นศูนย์กลางของความสนใจ และมีความสามารถในการจัดการหรือนำพาผู้คน นี่คือต้นทุนอันยิ่งใหญ่ที่ดวงดาวมอบให้ แต่กรรมที่คอยบดบังท่าน ก็เกิดจากพลังที่ร้อนแรงดุจดวงอาทิตย์นี้เช่นกัน นั่นคือทิฐิและความใจร้อน ท่านมักจะเชื่อมั่นในความคิดของตนเองมากจนเกินไป จนกลายเป็นคนดื้อรั้น ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เมื่อมีคนตักเตือน ท่านอาจจะมองว่านั่นคือการท้าทาย และด้วยความใจร้อน ท่านก็อาจจะตอบโต้กลับไปอย่างรุนแรง บุญแห่งบารมีที่ควรจะดึงดูดบริวาร จึงถูกกรรมคือทิฐิเผาไหม้ทำให้ผู้คนไม่กล้าเข้าใกล้ หรือกลายเป็นศัตรู หนทางแก้ไขนั้นคือการลดไฟในใจท่านลง ท่านต้องฝึกการฟังให้มากกว่าการพูด จงตระหนักรู้ว่า แม้ดวงอาทิตย์จะยิ่งใหญ่ แต่ก็ยังต้องการดวงดาวดวงอื่นประดับท้องฟ้า ฝึกความอ่อนน้อมและใช้ความร้อนแรงของท่านในการสร้างสรรค์ ไม่ใช่การทำลาย เมื่อใดที่ท่านลดทิฐิลงได้ เมื่อนั้นบารมีที่แท้จริงของท่านก็จะส่องสว่างและดึงดูดความสำเร็จเข้ามาอย่างแท้จริง จากพลังอันร้อนแรงของดวงอาทิตย์ บัดนี้เราจะมาสำรวจดวงชะตาที่อยู่ขั้วตรงข้าม ดวงชะตาที่นุ่มนวลแต่ก็มีจุดดับที่ซ่อนอยู่ภายใต้แสงจันทร์สำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ บุญที่ท่านมีติดตัวมาคือพลังอันนุ่มนวลแห่งดวงจันทร์ ท่านเกิดมาพร้อมกับเสน่ห์เมตตา ท่านมักจะเป็นคนพูดจาอ่อนหวาน สุภาพ และมีจิตใจที่อ่อนโยน ทำให้เป็นที่รักใคร่เอ็นดูของผู้คน ผู้คนมักจะรู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้ และพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือท่าน นี่คือต้นทุนอันประเสริฐที่สามารถดึงดูดโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย แต่กรรมที่คอยบดบังท่าน ก็เกิดจากความอ่อนโยนดุจแสงจันทร์นี้เช่นกัน นั่นคือความลังเลและความอ่อนไหว ท่านมักจะเป็นคนขี้เกรงใจ ไม่กล้าปฏิเสธใคร แล้วด้วยความที่เป็นคนมีจิตใจเปราะบาง ท่านจึงมักจะหูเบา เชื่อคนง่าย และคล้อยตามอารมณ์ของคนรอบข้าง จนสูญเสียเป็นตนเอง บุญแห่งเสน่ห์ที่ควรจะนำพาความสำเร็จ จึงถูกกรรมคือความไม่หนักแน่นบดบังทำให้ท่านพลาดโอกาสสำคัญ หรือถูกผู้อื่นเอาเปรียบอยู่เสมอ หนทางแก้ไขนั้นคือการสร้างความเข้มแข็งให้แก่หัวใจ ท่านต้องฝึกความเด็ดขาด และเรียนรู้ที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ท่านไม่ต้องการ จงตระหนักรู้ว่า แสงจันทร์ที่งดงามที่สุด คือแสงจันทร์ที่ส่องสว่างอย่างมั่นคง ไม่ใช่แสงจันทร์ที่ริบหรี่ไปตามแรงลม ฝึกเชื่อมั่นในสัญชาตญาณแรกของตนเอง และใช้ความอ่อนโยนของท่าน บนพื้นฐานของความถูกต้อง ไม่ใช่ความเกรงใจ เมื่อใดที่ความอ่อนโยนของท่านมาพร้อมกับความหนักแน่น เมื่อนั้นเสน่ห์เมตตาของท่านก็จะทรงพลัง และไม่มีใครจะเอาเปรียบท่านได้อีก จากพลังที่อ่อนโยนดุจสายน้ำ บัดนี้เราจะไปสำรวจดวงชะตาที่เปี่ยมไปด้วยไฟแห่งการต่อสู้ ดวงชะตาที่แข็งกร้าวและพร้อมที่จะฟันฝ่า สำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคาร บุญที่ท่านมีติดตัวมาคือพลังแห่งนักรบ ท่านเกิดมาพร้อมกับความกล้าหาญ ความขยันขันแข็ง และพลังชีวิตที่ล้นเหลือ ท่านเป็นนักสู้ เป็นคนตรงไปตรงมา และไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรค เมื่อท่านตั้งใจจะทำสิ่งใด ท่านจะทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดที่มี นี่คือต้นทุนอันยิ่งใหญ่ที่สามารถสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่กรรมที่คอยบดบังท่านก็เกิดจากไฟนักรบที่ร้อนแรงเกินไปนี้เอง นั่นคือความมุทะลุและวาจาที่รุนแรง ท่านมักจะเป็นคนใจร้อน คิดเร็ว ทำเร็ว และบ่อยครั้งที่การกระทำของท่านเร็วกว่าความคิด นอกจากนี้ท่านยังเป็นคนพูดจาขวานผ่าซาก พูดตรงจนทำร้ายจิตใจผู้อื่นโดยไม่ตั้งใจ บุญแห่งความขยันที่ควรจะนำพาความเจริญ จึงถูกกรรมคือความก้าวร้าวบดบังทำให้ท่านต้องเหนื่อยเปล่า เพราะต้องคอยแก้ไขปัญหาที่เกิดจากศัตรู หรือจากคำพูดของตนเอง หนทางแก้ไขนั้นคือการฝึกสติให้ทันอารมณ์ ท่านต้องเรียนรู้ที่จะหยุดคิดก่อนพูด และนับ1ถึง10 ก่อนที่จะลงมือทำสิ่งใดในยามโกรธ จงตระหนักรู้ว่านักรบที่เก่งกาจที่สุด คือนักรบที่ควบคุมตนเองได้ ฝึกใช้พลังงานอันล้นเหลือของท่านไปกับการทำงานหรือการออกกำลังกาย แทนที่จะใช้มันไปกับการทะเลาะเบาะแว้ง เมื่อใดที่ความกล้าหาญของท่านมาพร้อมกับสติที่เยือกเย็น เมื่อนั้นพลังของท่านก็จะไร้เทียมทาน และไม่มีอุปสรรคใดจะขวางกั้นท่านได้ จากพลังแห่งการต่อสู้ที่รุนแรง บัดนี้เราจะไปสำรวจดวงชะตาที่เน้นการสื่อสาร และไหวพริบอันชาญฉลาดสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวัน บุญที่ท่านมีติดตัวมาคือพลังแห่งดาวพระพุธ ท่านเกิดมาพร้อมกับวาจาเป็นศักดิ์และไหวพริบอันเป็นเลิศ ท่านมักจะเป็นคนเรียนรู้เร็ว ฉลาด ช่างเจรจา และสามารถปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ได้อย่างน่าทึ่ง นี่คือต้นทุนชั้นยอดที่สามารถสร้างความมั่งคั่ง และความสำเร็จจากคำพูดและการสื่อสาร แต่กรรมที่คอยบดบังท่าน ก็เกิดจากความรวดเร็วของดาวพระพุธนี้เอง นั่นคือความเบื่อง่ายและการทำอะไรไม่สุด ท่านมักจะเป็นคนที่มีความสนใจหลากหลาย อยากทำไปเสียทุกอย่าง แต่กลับขาดความอดทนที่จะจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆ เมื่อเจองานที่ต้องใช้เวลา ท่านก็จะเริ่มมองหาสิ่งใหม่ที่น่าตื่นเต้นกว่า บุญแห่งวาจาที่ควรจะสร้างทรัพย์ จึงถูกกรรมคือความไม่มั่นคงบดบังทำให้ท่านกลายเป็นคนที่ดูดีแต่ภายนอก แต่กลับขาดผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอัน หรือเปลี่ยนงานบ่อย จนขาดความน่าเชื่อถือ หนทางแก้ไขนั้นคือการฝึกความอดทน ท่านต้องเรียนรู้ที่จะจดจ่อและปิดงานทีละชิ้น จงตระหนักรู้ว่าวาจาที่ทรงพลังที่สุด คือวาจาที่มาพร้อมกับการกระทำที่สำเร็จลุล่วง ฝึกตั้งเป้าหมายเล็กๆ และบังคับตนเองให้ทำจนสำเร็จก่อน ที่จะขยับไปทำสิ่งใหม่ เมื่อใดที่ไหวพริบอันรวดเร็วของท่านผสานเข้ากับความอดทน เมื่อนั้นท่านจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย และไม่มีใครจะรวดเร็วไปกว่าท่าน จากพลังอันรวดเร็วที่ต้องฝึกความอดทน บัดนี้เราจะไปสำรวจดวงชะตาที่ตรงข้าม ดวงชะตาที่เกิดมาพร้อมกับความอดทน แต่ก็ต้องแบกรับภาระอันหนักอึ่งสำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์ บุญที่ท่านมีติดตัวมาคือพลังแห่งดาวพระเสาร์ ท่านเกิดมาพร้อมกับความหนักแน่น ความอดทน และความรับผิดชอบที่สูงส่ง ท่านมักจะเป็นนักวางแผนที่ยอดเยี่ยม มองการไกล และสามารถอดทนรอคอยความสำเร็จได้นานกว่าคนอื่น ท่านคือเสาหลักที่แบกรับปัญหาต่างๆ ได้อย่างน่าทึ่ง นี่คือต้นทุนแห่งความมั่นคง ที่สามารถสร้างรากฐานของชีวิตที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่กรรมที่คอยบดบังท่าน ก็เกิดจากความหนักแน่นที่มากเกินไปนี่เอง นั่นคือความวิตกกังวล และการคิดมากจนไม่ลงมือทำ ท่านมักจะเป็นนักวางแผนที่วางแผนจนไม่ได้เริ่ม เพราะท่านมองเห็นอุปสรรคทุกอย่าง และกลัวความล้มเหลวมากจนเกินไป ท่านมักจะแบกรับทุกสิ่งไว้คนเดียว จนกลายเป็นความเครียดสะสม บุญแห่งความอดทนที่ควรจะนำไปสู่ความสำเร็จ จึงถูกกรรมคือความกังวลบดบังทำให้ท่านพลาดโอกาสดีๆไปมากมาย เพราะมัวแต่คิดจนคนอื่นที่คิดน้อยกว่า คว้าไปเสียก่อน หนทางแก้ไขนั้นคือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ท่านต้องฝึกลงมือทำทั้งๆที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ จงตระหนักรู้ว่าแผนการที่ดีที่สุด คือแผนการที่ได้เริ่มต้นทำแล้ว ฝึกแบ่งเบาภาระให้ผู้อื่น และอนุญาตให้ตนเองผิดพลาดได้บ้าง
เมื่อใดที่ความหนักแน่นของท่านมาพร้อมกับการลงมือทำที่ทันท่วงที เมื่อนั้นจะไม่มีรากฐานใดที่มั่นคงไปกว่า รากฐานที่ท่านสร้างจากพลังแห่งความอดทนที่ต้องแบกรับ บัดนี้เราจะไปสำรวจดวงชะตาที่เปี่ยมไปด้วยปัญญาและการชี้นำสำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี บุญที่ท่านมีติดตัวมา คือพลังแห่งดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดวงดาวแห่งครูบาอาจารย์และสติปัญญา ท่านเกิดมาพร้อมกับปัญญาที่ลึกซึ้งและความใฝ่รู้ ท่านมักจะเป็นคนรักความยุติธรรม มีเหตุผล และเป็นที่พึ่งทางปัญญาให้กับผู้อื่นได้เสมอ ท่านมักจะได้รับความเคารพนับถือ และได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ นี่คือต้นทุนแห่งปัญญาที่สามารถนำพาท่านไปสู่ตำแหน่งที่สูงส่ง และความสำเร็จที่มั่นคง แต่กรรมที่คอยบดบังท่านก็เกิดจากปัญญาที่ท่านยึดมั่นถือมั่นนี่เอง นั่นคือความดื้อรั้นและการเชื่อมั่นในตนเองจนผิด ท่านมักจะมองว่าความคิดของตนเองนั้นถูกต้องและดีงามที่สุดเสมอ จนกลายเป็นคนสอนเก่งแต่ฟังไม่เป็น ท่านอาจจะยึดติดในหลักการจนขาดความยืดหยุ่น บุญแห่งปัญญาที่ควรจะดึงดูดผู้คนจึงถูกกรรมคือความยึดมั่นถือมั่นบดบัง ทำให้คนรอบข้างรู้สึกอึดอัดและไม่อยากเข้าใกล้ เพราะท่านกลายเป็นผู้ที่คอยตัดสินมากกว่าจะเป็นผู้ที่คอยรับฟัง หนทางแก้ไขนั้นคือการฝึกเป็นผู้ฟัง ท่านต้องเรียนรู้ที่จะวางปัญญาของตนเองลงชั่วขณะ และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง จงตระหนักรู้ว่าครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือผู้ที่ยังคงเป็นนักเรียนอยู่เสมอ ฝึกใช้ปัญญาของท่านเพื่อแนะนำไม่ใช่เพื่อสั่งสอน เมื่อใดที่ปัญญาอันลึกซึ้งของท่าน มาพร้อมกับหัวใจที่เปิดกว้าง เมื่อนั้นท่านจะเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่ผู้คนจะเข้าหาด้วยความรักและศรัทธาอย่างแท้จริง จากพลังแห่งปัญญาที่ต้องใช้เหตุผล บัดนี้เราจะไปสำรวจดวงชะตาที่เปลี่ยนไปด้วยไหวพริบ และพลังลึกลับแห่งโชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืน หรือผู้ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของพระราหู บุญที่ท่านมีติดตัวมา คือพลังแห่งไหวพริบและโชคลาภก้อนโต ท่านเกิดมาพร้อมกับสัญชาตญาณที่เฉียบแหลม อ่านใจคนเก่ง และมีความสามารถในการพลิกแพลงสถานการณ์ ท่านมักจะมีดวงในการเสี่ยงโชค หรือได้รับโอกาสใหญ่ ๆ ที่คนอื่นคาดไม่ถึง นี่คือต้นทุนแห่งโชคที่สามารถสร้างความร่ำรวยได้อย่างรวดเร็ว แต่กรรมที่คอยบดบังท่านก็เกิดจากพลังอันลึกลับของพระราหูนี้เช่นกัน นั่นคือความโลภและความมัวเมาในอบายมุข เพราะท่านมักจะได้อะไรมาง่ายกว่าคนอื่น จึงทำให้ท่านเกิดความอยากได้ไม่สิ้นสุด ท่านมักจะถูกดึงดูดเข้าหาทางลัด การเสี่ยงโชค หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง บุญเห็นโชคลาภที่ควรจะทำให้ท่านสุขสบาย จึงถูกกรรมคือความโลภบดบังทำให้ท่านกลายเป็นคนที่ได้มาง่าย แต่ก็เสียไปง่าย ชีวิตจึงมักจะขึ้นลงอย่างรวดเร็ว และหาความมั่นคงที่แท้จริงได้ยาก ผลทางแก้ไขนั้นคือการฝึกความพอดี ท่านต้องเรียนรู้ที่จะพอใจในสิ่งที่ได้มา และใช้ไหวพริบของท่านในทางที่สุจริต จงตระหนักรู้ว่าโชคลาภที่แท้จริง คือความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ไม่ใช่เงินที่ได้มาแล้วต้องเสียไป ฝึกฝนการทำบุญด้วยการให้ทานเพื่อลดความโลภในใจ และหันเหพลังของท่านไปสู่การสร้างสรรค์ เมื่อใดที่ไหวพริบของท่านมาพร้อมกับความมีสติและความพอดี เมื่อนั้นท่านจะเป็นผู้ที่ร่ำรวยทั้งทรัพย์สิน และความสุขอย่างที่ไม่มีใครเทียบได้ จากพลังอันลึกลับแห่งเงามืด บัดนี้เราจะไปสำรวจดวงชะตาสุดท้าย ดวงชะตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความงดงามสำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์บุญที่ท่านมีติดตัวมาคือพลังแห่งดาวพระศุกร์ท่านเกิดมาพร้อมกับความคิดสร้างสรรค์และเสน่ห์ในการดึงดูดอันน่าทึ่ง ท่านเป็นคนรักสวยรักงาม มีศิลปะในหัวใจ มีรสนิยมที่ดี และมักจะเข้าใจในความรู้สึกของผู้อื่น ด้วยเหตุนี้ท่านจึงมักจะดึงดูดโชคลาภ การเงินและความรักเข้ามาในชีวิตได้ง่ายกว่าคนวันอื่น นี่คือต้นทุนอันงดงามที่สามารถบันดาลความสุขสบายให้ท่านได้ แต่กรรมที่คอยบดบังท่านก็เกิดจากความรักในความสุขสบายนี้เอง นั่นคือความฟุ่มเฟือยและการยึดติดในความสุขสบาย เพราะท่านเป็นคนมีรสนิยม ท่านจึงมักจะใช้จ่ายเงินไปกับของสวยงาม หรือการปรนเปรอความสุขของตนเองจนเกินกำลัง และในขณะเดียวกัน ท่านก็รักสบายจนไม่ชอบทำงานหนัก บุญแห่งการดึงดูดทรัพย์ จึงถูกกรรมคือความฟุ่มเฟือยบดบังทำให้ท่านกลายเป็นคนที่หาเงินเก่ง แต่เก็บเงินไม่อยู่ หรือปล่อยให้ความคิดสร้างสรรค์ดีๆต้องสูญเปล่า เพราะท่านขาดแรงผลักดันที่จะลงมือทำหนทางแก้ไขนั้นคือการฝึกวินัย ทั้งวินัยทางการเงิน และวินัยในการทำงาน ท่านต้องเรียนรู้ที่จะออมก่อนใช้ และแยกแยะระหว่างความสุขที่จำเป็นกับความสุขที่ฉาบฉวย จงตระหนักรู้ว่าความงามที่แท้จริง คือความงามที่มั่นคงและยั่งยืน ไม่ใช่เงินที่ได้มาแล้วต้องเสียไป ฝึกฝนการทำบุญด้วยการให้ทาน เพื่อลดความโลภในใจ และหันเหพลังของท่านไปสู่การสร้างสรรค์ เมื่อใดที่รสนิยมอันเลิศล้ำของท่านมาพร้อมกับวินัยที่เข้มแข็ง เมื่อนั้นท่านจะเป็นผู้ที่ร่ำรวยและมีความสุขอย่างแท้จริง โดยไม่มีสิ่งใดมาบดบังได้ เมื่อเราได้สำรวจครบถ้วนทั้ง 8 ดวงชะตา ตั้งแต่ความร้อนแรงของอาทิตย์ จนถึงความงดงามของดาวศุกร์ ก็อาจจะทำให้เราได้เห็นภาพรวมของจุดดับที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา และนำเราไปสู่บทสรุปสุดท้ายว่า แท้จริงแล้วหนทางแห่งการปลดล็อกกรรมนั้นคืออะไร หนทางแห่งการปลดล็อกกรรมนั้น แท้จริงแล้วไม่ได้อยู่ที่พิธีกรรมใด ๆ และไม่ได้ไกลตัวเลยแม้แต่น้อย มันอยู่ที่สิ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือสติ หรือการตระหนักรู้ในจุดบอดของตนเอง ตลอดการเดินทางของเรา เราได้เห็นแล้วว่า ดวงดาวประจำวันเกิดนั้น ได้มอบบุญ หรือศักยภาพอันดีงามให้เรามา แต่ในขณะเดียวกันก็ได้มอบกรรมบังหรือนิสัยที่เป็นจุดดับติดตัวเรามาด้วยเช่นกัน พลังของวันอาทิตย์คือบารมี แต่ก็ถูกบดบังด้วยทิฏฐิ เสน่ห์ของวันจันทร์ก็ถูกบดบังด้วยความลังเล ความขยันของวันอังคารก็ถูกบดบังด้วยวาจาที่รุนแรง ทุกดวงชะตาล้วนมีเหรียญสองด้าน ตราบใดที่เรายังไม่รู้ตัว เราก็จะใช้ชีวิตไปตามแรงผลักของดวงดาวทำผิดพลาดในเรื่องเดิมๆซ้ำๆแล้วซ้ำเล่า และปล่อยให้กรรมจากนิสัยบดบังบุญของเราต่อไป แต่ในวินาทีใดก็ตามที่เราจะรู้ทัน วินาทีที่คนวันอาทิตย์รู้ทันว่าทิฏฐิกำลังจะทำลายบริวาร วินาทีที่คนวันจันทร์รู้ทันว่ากำลังจะหูเบา วินาทีที่คนวันอังคารรู้ทันว่าโทสะกำลังจะทำลายงาน ในวินาทีนั้นเอง เราก็ได้ก้าวข้ามอิทธิพลของดวงดาว เราได้ปลดล็อกกรรมที่บังเราไว้ และกลับมาเป็นนายแห่งดวงชะตาของตนเองอีกครั้งหนึ่ง บุญเก่าคือต้นทุนที่เราได้รับมา แต่กรรมปัจจุบันหรือการกระทำที่มีสตินำทาง คือสิ่งเดียวที่จะตัดสินว่า แสงสว่างแห่งบุญของเรานั้น จะถูกบดบังต่อไป หรือจะส่องสว่างออกมาอย่างเต็มกำลัง สวัสดีค่ะ